สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Dragonphing Movetivation Channel ที่จะพาทุกคนมาออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ สำหรับช่วงก่อร่างสร้างตัวในวันนี้ เราจะมาอยู่กันในเรื่องของโรคไมเกรน หากว่าคุณเคยมีอาการปวดหัวข้างเดียว อย่าเหมารวมว่าคุณเป็นไมเกรนเสมอไปนะครับ เพราะว่าในบางครั้งนั่นอาจจะเป็นแค่อาการของโรคไมเกรนเทียม หรือโรคปวดศีรษะข้างเดียวจากกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ตึงสำหรับโรคไมเกรนแท้มีทั้งหมด 2 ปัจจัยที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการปวดศีรษะ นั่นก็คือปัจจัยจากภายนอกและปัจจัยจากภายในสำหรับตัวอย่างจากปัจจัยภายนอก นั่นก็คือแสงแดดที่จ้า หรือเสียงเพลงที่ดัง ส่วนปัจจัยภายในนั้นจะเกิดจากสภาพจิตใจ เช่น ความเครียด การพักผ่อนน้อย หรือความเศร้า โดยปกติแล้วโรคไมเกรนแท้เมื่อทานยาไมเกรน อาการจะดีขึ้นแทบจะในทันทีเลยนะครับสำหรับโรคไมเกรนเทียม หรืออาการปวดศีรษะข้างเดียวจากกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่ตึง ปัจจัยภายนอกจะไม่ส่งผลต่อความเจ็บปวดนะครับ และมากไปกว่านั้นความรุนแรงจะน้อยกว่าโรคไมเกรนแท้มากเลยนะครับ และที่สำคัญผู้ที่ปวดศีรษะจากการเป็นไมเกรนเทียม การทานยาไมเกรนจะไม่ช่วยให้ลดอาการปวดศีรษะได้นะครับสำหรับท่ายืดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดของผู้ที่เป็นโรคไมเกรนแท้และไมเกรนเทียมไปรับชมท่ายืดได้ในแลบ ครับ
ท่ายืดที่ 1 ใช้มือประสานไว้ท้ายทอยหรือฐานกะโหลก จากนั้นบีบส้นมือเข้าหากัน ค้างไว้ 10-15 วินาที แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแรงบีบมือไม่พอลองทำท่านี้นะครับ ใช้มือประสานตรงกลางศีรษะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งไล่กดจุดให้เจอจุดที่เจ็บที่สุด เมื่อเจอแล้วกดจุดนั้นค้างไว้ 5-10 วินาที ท่าต่อมาใช้มือฝั่งหนึ่งไขว้ไว้ด้านหลัง อีกฝั่งหนึ่งอ้อมศีรษะด้านบน จับบริเวณหลังใบหูด้านบน ดึงไปด้านข้างเบาๆ ค้างไว้ 5-10 วินาที สามารถเพิ่มความ advance ได้โดยการบิดหน้าลงด้านล่าง เพื่อยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลัง อีกท่าหนึ่งนะครับ ใช้มือทั้งสองประสานบริเวณด้านบนสุดของกะโหลกศีรษะ บีบแขนเข้าหากัน จากนั้นดึงศอกลงชิดพื้น โดยหลังจะต้องตั้งตรงเพื่อยืดต้นคอด้านหลังนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับท่ายืดเพื่อลดอาการปวดต้นคอด้านหลังสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคไมเกรนแท้และไมเกรนเทียม ถ้าใครที่ทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วอาการไม่ดีขึ้น และสันนิษฐานว่าจะเป็นไมเกรนแท้ จะต้องรีบพบแพทย์ทำการรักษาควบคู่ไปกับการยืดกล้ามเนื้อนะครับ และถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ รับชมท่าออกกำลังกายและยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel Dragonphing Movetivation